ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวคุณทรายจะมาทำกับข้าวง่ายๆมาฝากนะคะ เป็นเมนูฉับฉ่ายนะคะ ใส่ตีนไก่นะคะ เด็กก็ทานได้นะคะ เอาใจคนชอบทานผักนะคะ วัตถุดิบเราก็จะมีตีนไก่นะคะ ครึ่งกิโลค่ะ มีผักคะน้าค่ะ ผักกวางตุ้ง ตั้งโอ๋ แครอทนะคะ หัวไชเท้าอย่างละหัวนะคะ เห็ดหอมแห้งค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทำการแช่น้ำค่ะ คนอไก่ก้อนนะคะ แล้วก็กะหล่ำปลีครึ่งลูกนะคะเราแกงไม่เยอะนะคะ แล้วก็มีสามเกลอรากผักชีพริกไทยดำกระเทียมค่ะ ส่วนแล้วก็มีซอสน้ำมันหอยนะคะ ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวค่ะซีอิ๊วดำเกลือน้ำตาลปี๊บค่ะ เดี๋ยวเราจะลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาต้มตีนไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา ตั้งน้ำแล้วนะคะ ใส่ตีนไก่ลงไปเลยค่ะ เราต้มสักน้ำหนึ่งก่อนนะคะ ต้มน้ำหนึ่งก่อนใส่ตีนไก่ลงก่อนค่ะ รอให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำใหม่ลงไปค่ะ ค่ะ ตีนไก่แล้วก็ต้มแล้วนะคะ น้ำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มทำการทำต้มจับฉ่ายนะคะ แล้วก็ผักแล้วก็ล้างนะคะ ล้างเราหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราตั้งน้ำนะคะ เอาหัวไชเท้านะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ต้มหัวไชเท้าก่อนนะคะ ต้มหัวไชเท้าให้เดือดนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการผัด ฉับฉ่ายนะคะ ผัดเครื่องสามเกลอนะคะ เดี๋ยวเราร้อนน้ำเดือดก่อน ค่ะตำสามเกลอนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็รากผักชีค่ะ กระเทียมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เรามาตำนะคะตำส่วนผสมให้ละเอียดนะคะ
Santa Claus has come to town.
ค่ะ เราใส่น้ำมันลงไปในกระทะแล้วนะคะร้อนแล้วเราก็
And I remember the presents and the lights in the trees, the smell of chestnut falling on the heath.
ใส่สามเกลอนะ คะ สามเกลอลง ไปผัด
And I remember dreaming, buried in a comfy blanket that I will never forget.
ผัดให้หอมเลยค่ะ
When I was waiting for the snow to fall to make a giant snowman, my heart was tingling over and over.
น้ำซุปที่เรา ตั้งหัวไชเท้านะก็ เดือดแล้วนะคะ เราเอาน้ำซุป มาใส่ในกระทะได้นะคะ
I won't forget that snowman, I won't forget those years, an amazing time I love.
หอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เห็ดหอมนะคะ ที่เราแช่น้ำนะ หั่นไว้แล้วค่ะ
This will forever be the wonders of Christmas.
ใส่ลงไปเลยค่ะ
Christmas is waiting for you. It'll never stop without you, never stop without you.
ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ไฟ ปานกลางค่ะ
Christmas is all about you. I see everywhere around, fairies of December.
ผัดเห็ดหอมกับสามเกลอนะคะ ให้หอมค่ะ
I see everywhere around, Fairies of December.
แล้วเราไปใส่ นะคะ ใส่ตีนไก่นะคะที่เราต้มไว้นะคะใส่
Can you feel the joy when Santa Claus is come to town?
ผัดนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้หอม
Can you feel the joy when Santa Claus is come to
เดี๋ยวเราก็จะเอาผักนะคะลงไปเลยค่ะ
town?
เราเอาตีนไก่นะคะไปผัดสามเกลอก่อนนะคะให้หอม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาผักนะคะลงไปค่ะ น้ำซุปในหม้อเราตักใส่ได้นะคะอย่าให้มันแห้ง
And I feel the joy of being with you. How can I chase the pain away
นี่แครอทเราก็ใส่ลงไปในกับหม้อหัวไชเท้าเลยค่ะ
for good? Bliss is calling me,
ใส่แครอทไปให้สีสันสวยงามค่ะเด็กก็ทานได้นะคะ
holy snow too. I bring some mistletoe with me.
แล้วเราก็เอาผักลงไปเลยค่ะ
Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you.
เรา กะหล่ำปีนะคะลงไปเลยค่ะ
Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December.
เราจะผัดให้ผักสลดนะคะแล้วก็ถึงเอา ไปใส่ในหม้อนะคะ
I see everywhere around the fairies of December. Can you feel the joy when Santa Claus has come to town?
ก็เร่งเย็น ก็ใส่ตั้งโอ๋คะน้านะคะใส่ลงไปเลยนะคะ เราไปผัด รวมกันนะคะเดี๋ยวไปใส่ในหม้
Santa Claus has come to town.
อน้ำหัวไชเท้านะคะ
Have you wrote your list? Get up for good. Hurry down the chimney tonight. I wait impatiently for you, my Santa baby. I really do believe in you.
ค่ะผักก็ยุบแล้วนะคะเราจะ
Christmas is waiting for you.
ใส่ พวกน้ำมันหอยซอสนะคะ
Never start without you, never start without you.
น้ำมันหอยนะคะเราใส่ไปเลยค่ะ
Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December.
ประมาณ 2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะใส่ไปเลยค่ะ
I see everywhere around the fairies of December.
1ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวก็ 1ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าจืดยังไงเรา ก็ปรุงได้นะ
Can you feel the joy when Santa Claus comes to town?
คะ ปรุงเพิ่มได้ค่ะแล้วซีอิ๊วดำค่ะ1ช้อนชานะคะ
Santa Claus has come to town.
หอมแล้วนะคะหอมสามเกลอ
And I remember the presents and the lights in the trees, the smell of chestnut boiling on the heath. And I remember dreaming, buried in a comfy blanket that I will never forget.
เข้ากันแล้วก็เราใส่ ตั้งโอ๋ นะคะลงไปเลย
When I was waiting for the snow to fall to make a giant snowman, my heart was tingling over and over.
คนอไก่ก้อนนะคะ2ก้อน
I won't forget that snowman, I won't forget those years, an amazing time I love. This will forever be the wonders of Christmas. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December.
เดี๋ยวเราจะตัก น้ำซุปในหม้อนะคะ มาใส่ในกระทะนะคะเพราะหม้อเล็กนะคะ หม้อเล็กใส่ ไม่พอนะคะ
I see everywhere around the fairies of December.
เราใส่ ใหญ่
You can you feel the joy when Santa Claus has come to town? Can you feel the joy when Santa Claus has come to town?
เดือดแล้วนะคะ เราจะต้มตุ๋นไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วค่อยมาดูค่ะ ค่อยมาชิมนะคะ เราจะใส่น้ำตาลครึ่งช้อนชาก่อนนะคะ เพราะว่ารสชาติจะออกหวานหวานผักอยู่แล้วค่ะ น้ำตาลเราไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ค่ะ ฉับฉ่ายก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็จะตุ๋นไปสักครึ่งชั่วโมงนะคะ
Can I feel the joy
ให้มันเปื่อยนะคะ ให้มันเปื่อยดีค่ะ
being with you?
ค่ะ เราจะลองชิมนะ คะ
Can I chase the pain away for good?
โอเค อร่อยแล้วนะคะ
Bliss is calling me,
ถ้าจืดนะคะ เราก็สามารถใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ
holy snow too.
ซอสปรุงรส รสดีก็ได้นะคะ
I bring some mistletoe with me.
หรือเกลือก็ได้นะคะ เราไม่ ต้อง ปรุงให้เค็มนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆอะค่ะ ให้มันออกจืดๆไปนิดนึงค่ะ
Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you.
ค่ะต้มฉับฉ่าย นะคะสุกแล้วนะคะ ได้ที่แล้ว
Christmas is all about you.
เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ นะคะ
I see everywhere around the fairies of December.
หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นะ หน้าตาน่าทานนะคะ
I see everywhere around the fairies of December.
ลูกสาวบอก หอมค่ะ หอมเลยหอมเครื่องฉับฉ่าย
Can you feel the joy when Santa Claus has come to town?
เราทำไว้ ก็พรุ่งนี้เขา สามารถไปใช้ใส่บาตรพระได้นะคะ
Santa Claus has come to town.
ต้มฉับฉ่ายเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ ร้อนๆ เลยค่ะ
Have you wrote your list?
เด็กทานได้นะคะผู้ใหญ่ทานดีนะคะ ค่ะ
Chiquita for blue.
ใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ค่ะ กดติดตามค่ะ
Hurry down the chimney
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
tonight.